สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคการยิงโฆษณาเพื่อใช้ควบคู่กับโปรแกรมนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เรามากดที่สร้างตรงนี้เลย แล้ววัตถุประสงค์เนี่ยจะวัตถุแบบใหม่เนี่ยจะมีทั้งหมด 6 วัตถุประสงค์ ให้เลือกการมีส่วนร่วมของลูกค้านะครับ แล้วก็ให้เรามาตั้งชื่อแคมเปญชุดโฆษณา แล้วก็โฆษณา ตัวโฆษณา Facebook อะครับ จะแบ่งออกเป็น 3 ข้อย่อย 1 ได้แก่แคมเปญ 2 ชุดโฆษณา 3 โฆษณา นะครับ เราก็ตั้งชื่อมาทั้งหมด 3 ตัวเลย แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็จะใส่ ผมจะบอกเกี่ยวกับขั้นตอนตรงนี้นะครับ สมมุติลูกค้าคนไหนที่ยิง 3,000 2,000 5,000 10,000 หรืออะไรก็ตามนะครับ สมมุติเรายิง 300 บาท ให้เราสร้าง 300 บาทมาทั้งหมด 6 ตัว ไม่ว่าเราจะยิงเท่าไหร่ก็ตาม อย่างเช่น 300 ก็จะต้องทำ ทั้งหมด 6 แคมเปญ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดเปิดงบประมาณตรงนี้ อย่ายิงต่ำกว่า 300 นะครับ นี่คือคำแนะนำ ให้กดเปิดเทงบประมาณตรงนี้เข้ามาก่อน แล้วก็ใส่งบประมาณที่เราต้องการ อย่างเช่นเรายิง 5,000 เราต้องยิงกี่แคมเปญ 5,000 ก็ 6 แคมเปญครับ 6 แคมเปญ อุ้ย แล้วมันจะกินเงินทั้งหมดเลยไหม 6 แคมเปญเนี่ย จะโดนตัว 5,000 5,000 ไหม ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนเทคนิคกันนะครับ ไม่ว่าเราจะยิงเท่าไหร่ก็ได้ แต่เราต้องมีงบต่อวันต่อวันอยู่แล้ว อย่างเช่นผมเนี่ย 1,000 ใส่ 1,000 หลังจากนั้นนะครับ ให้ ติ๊ก แอปรับส่งข้อความอย่างเดียวนะครับ อย่าไปติ๊กตรงอื่น แล้วก็เลือกเพจเข้ามา เวลายิงแอดนะครับ ให้ปรับวันที่เป็นของวันพรุ่งนี้เนอะ แล้วก็เริ่มเวลาตี 5นะครับ จะเป็นเวลาที่ดีที่สุดในการรันโฆษณาเนอะ ไม่ว่าเราจะยิงวันไหนก็ตาม แต่สมมุติว่าถ้าเรายิงช่วงเช้า 6-7 โมงอย่างเงี้ย ยิงได้ครับ ยิงวันนั้นได้เลย ไม่ต้องปรับเรื่องของเวลาและวันที่ ถ้าเรายิงเช้า แต่ถ้าเรายิงเที่ยงขึ้นไป ให้ปรับเป็นวันพรุ่งนี้เลย แล้วก็เวลาเนี่ยตี 5เพื่อให้งบประมาณที่เราใส่มาครับ กินเงินและทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุด พอเราเลือกจากตรงนี้แล้วนะครับ วันที่เราเปลี่ยนเป็นก็คือ วันที่เราเปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้ เวลาก็คือใส่ตี 5นะครับ แล้วก็ ตำแหน่งประเทศไทยนะครับ เลือกเป็นแก้ไข ถ้าใครขายเสื้อผ้านะครับ ให้กดไม่รวมแล้วก็ สโคปพวกประตูน้ำตลาดโบเบ้อะไรอย่างเงี้ยไปครับ ถ้าพวกขายสินค้าพวก ที่เรามีคู่แข่งอยู่ในพื้นที่ออฟไลน์อะแต่ถ้าว่าเราไม่รู้เราก็ไม่ต้องใส่ครับ ตรงนี้ อายุเราอย่าเดานะครับ เลือกเกณฑ์ที่มีคิดว่ามีกำลังซื้อมากที่สุด และวัยนี้จะซื้อเรามากที่สุดถึงวัยไหน อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ต้องเลือกให้ตรงเกณฑ์ของเราด้วยนะครับ อย่าเดาอันนี้ การยิงนะครับ ผมจะสอนให้ยิงทั้งหมด 6 แคมเปญ 6 แคมเปญนี้จะต้องมีการใส่เป้าหมายแล้วก็ไม่ใส่นะครับ เราจะยิงเป็นการใส่เป้าหมาย 3 แคมเปญแล้วก็ไม่ใส่ 3 แคมเปญนะครับ อย่างเช่นเราขายสินค้า อะไรก็ตามเราก็ต้องใส่เป้าหมายไป ใส่เป้าหมายที่ใกล้เคียงกับสินค้านะครับ ถ้าคิดไม่ออกเนี่ย คิดได้ 1 คำแล้วควรใส่อะไรต่อ ใส่ไม่เกิน ควรไม่เกิน 3 นะครับ พอเวลาใส่เยอะแล้ว ad ส่วนมากจะสวิงครับ ก็คืออาจจะถูกแต่เกิดอาการแพง เพราะเป้าหมายมันประมูลมั่วครับ เราก็เลือกที่มันตรงกับสินค้าเราว่าสินค้าเราเนี่ยมันประเภทใดแบบไหน คล้ายคลึงกับ ชื่อใดมากที่สุด interest ตัวไหนเนี่ยเหมาะกับสินค้าเรามากสุด เราก็ใส่ไปเลย อันนี้ผมแค่ใส่ให้ดูเฉยๆ ในเรื่องของภาษานะครับ ก็เราก็จะใส่เป็นภาษาไทย แค่นั้นไม่ต้องใส่ภาษาอื่นเลย ตำแหน่งการจัดวางให้เราเลือกเป็นตำแหน่งการจัดวางที่กำหนดเองนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกออกเหลือแค่ฟีด Facebook อย่างเดียว เหลือแค่ Facebook อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมัน แล้วก็มาข้อ 3 ข้อ 3 เนี่ย ให้เรามาเลือกที่ใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้ว อันนี้เพจโดนแบนเนี่ย ใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วเนี่ยเราก็เลือกเลยว่าโพสต์ไหนเนี่ยน่าจะมีประสิทธิภาพที่สุด เวลาขายสินค้าครับ ไม่ว่าท่านจะขายสินค้าอะไรก็ตาม กรุณามองว่าเราเป็นลูกค้าด้วยว่าเราเห็นโฆษณาแบบนี้แล้วเราจะตัดสินใจสนใจสินค้าไหม หรือเราจะมีความ ทักเข้ามาหาแล้วซื้อเลยไหม เราต้องพยายามทำคอนเทนต์ให้สะดุดตา นะครับ เวลาโพสต์เนี่ยจะต้องเป็นโพสต์ที่ได้มาตรฐานด้วยเช่นกัน เวลาเลือกโพสต์เนี่ยก็เลือกพยายามเลือกโพสต์ที่เราคิดว่า น่าจะมีคนซื้อมากที่สุดอะครับ อย่างเช่นผมเลือกมา1โพสต์ ลักษณะการยิงนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย สมมุติว่าผมจะยิง 1,000 บาทต่อวัน ผมก็ใส่ 1,000 เข้ามาเลย แล้วก็กรอกตามที่ผมสอนตรงนี้ครับ ทั้งหมดเลย หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการเผยแพร่เข้ามา วิธีการเราต้องโคลนโฆษณาด้วยนะครับ โคลนตัวโฆษณาตัวนี้นะครับ ไม่ใช่โคลนตัวแคมเปญ เวลาเรากดติ๊กถูกใช่ไหมครับ เรามาดูว่าตรงนี้มันอยู่หน้าไหน ให้เรามาคลิกที่โฆษณานะครับ แล้วก็เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้ ตัวนี้ครับ ไม่ต้องติ๊กถูก ให้เราติ๊กถูกตัวเดียว คือตัวนี้เวลาเราสร้างซ้ำมาเนี่ย สร้างซ้ำเพื่ออะไร เพื่อให้ Facebook เนี่ยกระจายไปยังเป้าหมายใหม่ๆสม่ำเสมอนะครับ อย่างเช่นเวลาวิธีการโคลนนะครับ วิธีการใส่ตัวเลขว่าเราควรจะโคลนทั้งหมดกี่ตัว ยกตัวอย่างเช่น คุณยิง 300 บาท โคลน 3 ตัว ยิง 400 บาท โคลน 4 ตัว ยิง 500 บาท โคลน 5 ตัว ยิง 600 โคลน 6 ตัว 700 7 ตัว 800 8 ตัว 900 9 ตัว 10 ตัว 1,000 ถ้า 1,000 ขึ้นไปล่ะ โคลนต้องไม่เกิน 10 ครับ เราก็โคลนแค่ 10 ตัว วิธีการโคลนนะครับ ให้เราใส่ ยกตัวอย่างเช่น เรายิง 300 บาท ให้เราใส่ 2 เรายิง 400 บาท ให้เราใส่ 3 เพราะว่ามันจะมีตัวจริงอยู่ด้วยก็คือตัวนี้นะครับ ที่เมาส์ชี้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องนับตัวจริงเข้าไปด้วย เวลาเราโคลนเนี่ย เราต้องเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนแปลงอะไรจากตัวจริงที่เราโคลนไหม ไม่ต้องครับ โคลนมาปุ๊บ กดยิงได้เลย กดเผยแพร่ได้เลย อย่างเช่นผมใส่ไป 1,000 ก็ผมจะโคลน 10 ตัว กดสร้างซ้ำเข้ามา กดเผยแพร่ นะครับ เราทำอย่างเงี้ย เนี่ย สำเร็จแล้ว1ตัว เวลาเราทำ ad ใหม่เนี่ยเราจะมาสร้างซ้ำได้ไหมสร้างซ้ำหลายแคมเปญเลยได้ไหม5แคมเปญเลยได้ไหมไม่ได้นะครับต้องสร้างใหม่ทั้งหมด5อีก5ตัว รวมกันทั้งสิ้นเนี่ยต้องมี6ตัวนะครับ ก็คือเป็นการใส่เป้าหมาย3แล้วก็ไม่ใส่เป้าหมาย3อย่างละ3แคมเปญนะครับ เหมือนเดิมเลยถ้าเราใส่เงินมา คือเราต้องอยู่ที่งบเราด้วยนะสมมติงบเราอยู่ 5,000 เราใส่ 5,000 ไปเลย6ตัว นะครับ ใส่ไปเลยแล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการปิดการเปิดการดูการอะไรอย่างนี้เอง เรายิงวันละ300ก็ใส่ไปเลยแต่ต้องเป็นงบที่เราอยากจะยิงจริงๆนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยอยากยิง 1,000 ต่อวันแค่นั้นเอง ก็เซตก็เหมือนเดิมเลยครับเซตเหมือนเดิมเลย เซตวันทงวันที่เหมือนเดิมเลยก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้ ตัวเมื่อกี้คือเราใส่เป้าหมายเสื้อผ้าถูกไหมครับแต่ตัวเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องใส่เป้าหมายแล้ว เราไม่ต้องใส่อะไรเลยเราใส่แค่อายุ แล้วก็เลือกเพศให้ตรงกับสินค้าครับหรือว่าสินค้าเราซื้อได้ทั้งเพศชายเพศหญิงเราก็ใส่ทั้งหมด ภาษาก็เหมือนเดิมเลยใส่ภาษาไทยเข้าไปแล้วก็ทำการ กดตำแหน่งที่กำหนดเอง สร้างแบบนี้ครับ อย่างละ3ตัวไอแคมเปญ SS1 เนี่ย ต้องมีทั้งหมด3ตัว SS2 เนี่ย3ตัวอย่างละ3สมมติ ผมยิงครบแล้ว6ตัว ผมจะต้องทำยังไงให้6ตัวเนี้ย จะทำยังไงว่าตื่นเช้ามาเนี่ย มันสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด อย่างเช่นแอดเนี่ยเราชี้มาอยู่ที่ตี 5ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่เราลงมา6ตัวเนี่ยตัวละ 1,000 บาทเนี่ยมันจะไม่กินเงินทีเดียวเลย ยกตัวอย่างเช่น เรายิงเข้ามาแล้วเนี่ย มันทำงานเนี่ยตอนตี 5ของพรุ่งนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดู ad จริงๆเนี่ยในเวลาประมาณ 10 โมง 10 โมงนะครับ ให้เรามาดู ad ว่าตัวไหนเนี่ย งบประมาณเนี่ยต้นทุนต่อผลลัพธ์เนี่ยถูกมากที่สุด พอถูกแล้ว เราทำไงต่อ เราก็ปิดตัวอื่นไปเลย เปิดตัวที่ถูกไว้ตัวเดียวนะครับ มันก็จะกินเงินแค่นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับ นี่คือการ test วันแรกนะครับสำหรับใครที่ test แล้วรู้สึกไม่ติดนะครับ ให้เราทำเป็น 10 ตัวขึ้นไป ก็เหมือนเดิมเลยครับ สร้างใส่เป้าหมาย 5 ตัว ไม่ใส่เป้าหมาย 5 ตัว อันนี้ในกรณีที่แบบว่า เกิดอาการลดแต่อยากลดมากกว่านี้ อย่างเช่นเนี่ยคุณมี budget อยู่ที่ 1,000 ถูกไหมครับ 1,000 บาท แต่มันยิงมา 6 แคมเปญน่ะ พอ 10 โมงปุ๊บ เราก็มาไล่ปิดเลย เปิดตัวที่ดีที่สุดในวันนั้นไว้ แค่นั้นเองครับ มันก็จะได้ไม่ต้อง test เยอะๆไง มันก็จะได้ให้ไอ้ตัว 1,000 เนี่ยทำงานตลอดไปเลย ถ้าวันต่อไป ad ตัวนี้ดีอ่ะ อยากเพิ่มงบประมาณได้ไหม ไม่ได้นะครับ ให้ทำการสร้างใหม่ ส่วนตัวที่ดีอยู่แล้ว เราก็ให้มันทำงานไป ก็วิธีการยิงก็มีแค่นี้แหละครับ สิ่งสำคัญเลย ในเรื่องของคอนเทนต์นะครับ ผมฝากไว้อย่างหนึ่ง คอนเทนต์เนี่ย ถ้าเราไม่รู้จริงๆเนี่ยว่าเราขายสินค้าเนี่ยควรทำคอนเทนต์แบบไหน ให้มากดดูวิธีเช็ค ad คู่แข่ง แล้วก็ search ชื่อสินค้าเข้ามาเลย แล้วก็ลองหาโพสต์ดูเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางดู ว่าควรจะทำยังไง แต่ท่านขายอะไรอ่ะ พยายามคิดว่าคุณเป็นลูกค้านะครับ เวลาเราคิดว่าเราเป็นลูกค้าเนี่ย เราจะได้วิเคราะห์ออกว่า ถ้าเรามองโพสต์เนี้ยแล้วเราจะซื้อไหม บางคนเนี่ยดึงรูปมาแปะราคาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่สินค้าเนี่ยเป็นครีมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นที่เกี่ยวกับต้องความเชื่อเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นรูปภาพเนี่ยจะตัดสินใจซื้อยากหน่อยนะครับ ถ้าแบรนด์ไม่แข็งแรงพอ ก็ถ้าใครติดปัญหาหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้เลย ในเรื่องของการสอน